สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิรินาถสิงหาดกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 เลขที่ 16 วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานรายวิชาวิทยาศาสตร์การออกแบบและเทคโนโลยี เสนอคุณครูปัทมารณการ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใบหน้า Clean and Clear เนื้อเจลใสสำหรับวัยรุ่นช่วยรายวิชาวิทยาศาสตร์การออกแบบและเทคโนโลยี เสนอคุณครูปัทมารณการ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใบหน้า Clean and Clear นะคะ ตัวนี้เนื้อเจลใสเหมาะสำหรับวัยรุ่น ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย และสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว วิธีใช้นะคะ หยดเจลลงบนฝ่ามือผสมน้ำ และนวดเบาๆบนใบหน้า ไม่ควรใช้บริเวณรอบดวงตา ใช้ประจำวันละ2เวลา คำเตือน หากใช้แล้วระคายเคือง หรือหน้าเป็นผื่นแดง ควรปรึกษาแพทย์ทันที และสำหรับวันนี้ก็จะจบการนำเสนอผลิตภัณฑ์เพียงเท่านี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ